สวัสดีครับเพื่อนๆ เมย์คนเดิมครับวันนี้ แล้วก็พาเพื่อนๆมาพบกับ ATV 3 ATV ครับ ที่เกาะลันตา รถเวิร์นครับ โซ่หลุดครับ นี่เป็นพี่ครับใน เจ้าของสนามครับ เราก็จะลองไปหาเพื่อนเวิร์น แต่ว่า แป๊บหนึ่งนะฮะ เรียบร้อยครับ มันขับได้แล้วครับ ข้างหลังก็เป็นจอยนะครับจอย อันนี้เพิ่งหัดขับครับ ส่วนผมก็จะไปขับต่อครับ แล้วเจอกันครับ